News Minutes One Minute คนละครึ่งเฟส 2 ยืนยันตัวตนด่วนก่อนถูกตัดสิทธิ์พร้อมจ่อเปิดลงทะเบียนรอบใหม่อีก 1 ล้านสิทธิ์ หลังจากรัฐบาลเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จำนวน 5 ล้านสิทธิ์ โดยผู้รับสิทธิ์ต้องรีบยืนยันตัวตนโดยเร็ว เนื่องจากพบว่าผู้ลงทะเบียนเข้ามายืนยันตัวตนเพียง 75% ซึ่งเหลือจำนวนอีกเกือบล้านคนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนครบตามขั้นตอน โดยสามารถยืนยันตัวตนผ่าน 3 ช่องทางได้แก่ แอปพลิเคชันเป๋าตัง สาขาธนาคารกรุงไทย หรือยืนยันผ่านบัตรประชาชนณตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย หลังจากยืนยันตัวตน ต้องมีการใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังกับร้านค้าที่ร่วมโครงการภายใน 14 วัน มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ โดยขณะนี้มียอดผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติอยู่ที่ 4.9 แสนราย จาก 5 ล้านราย ซึ่งในจำนวน 4.9 แสนรายนี้ ทางรัฐบาลจะนำมาพิจารณาเปิดให้มีการลงทะเบียนในรอบต่อไป ทั้งมีการพิจารณาเปิดรอบใหม่อีกประมาณ 1 ล้านราย โดยเป็นสิทธิ์ที่ขาดคุณสมบัติของในเฟสแรกและเฟส 2 รวมทั้งผู้ที่ไม่ใช้จ่ายตามกำหนดภายใน 14 วัน โดยจะทราบยอดได้หลังวันที่ 14 มกราคม 64 และจะพิจารณาเวลาเปิดลงทะเบียนต่อไป
ทุก3 เดือน3 เดือน3 เดือนต้องมีอะไรปล่อยออกมาให้เขา นี่นายกทำงานอย่างนี้ ไม่รู้ต้องไปคิดข้างล่างเองมันก็จะมีกระทรวงให้ทำไมล่ะผมบอกกับทุกอย่างเนี่ยหนึ่งจ่ายตรงได้จ่าย สองถ้าจ่ายตรงไม่ได้ ถ้ามันใช้งบประมาณสูงๆจ่ายสมทบนี่คือหลักการของผม